สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พี
สุดานั่งลง
กกอกนะคะ เช้านี้
สุดา
นี่มื้อเช้าของหมูอ้วน
สุดานั่งลง
ปิ้งไก่ <laughs> ปิ้งไก่หนึ่งไม้ก็อิ่มแล้วนะทุกคน แต่ก็ยังดีที่ไม่ทานอะไรเนาะ เพราะว่ามันต้องมีสิ่งที่เป็นหล่อหล่อเลี้ยงสมองนะวันนี้ก็นี่ทำอันนี้ด้วยทุกคน
นั่ง
นี่อ้วน นี่
อ้าว
สาคู
เลอะเลอะเลย
ใช่ ทำเยอะมากวันนี้ก็นี่แบ่งไปวัดด้วยนะทุกคน จะฝากยายอุ่นไป อืมหวานมากเลยนะอ้วน หวานไหม <laughs>
อ้าวเสียงหายเลย
หวานแบบแหมคอเลยแหละ คอแหบเลยนะนี่คุณก็เราก็จะทำกินมั่งนะคะ แบ่งไปวัดมั่งนะทุกคน เดี๋ยวรอฝากยายอุ่นกับยายแตงโมไป ก็เป็นสาคูเขียวนะ นี่ แล้วก็เราก็ อ่าใส่กะทิสดเนาะ อันนี้คือ เราไม่ได้ต้มน้ำกะทินะ มันก็เลยจะสีสันก็น่าทานมากนะทุกคน นี่ของหวานสาคู มื้อเช้าเนาะ เราไม่มีกับข้าวไปก็มีของหวานก็ฝากไป พระเพิ่นก็จะได้ฉันกับข้าวแล้วก็ฉันของว่างทุกคน โอเคเดี๋ยวเรารอฝากยายอุ่นเนาะ อ่ะสองพ่อลูกนี้ซื้ออะไรทุกคน โอ้ยายสุยายก็มานะคะ มาซื้อกับข้าว ซื้อของหวานมะม่วง หน้านี้ยังมีมะม่วงอยู่เนาะ น่าจะเป็นมะม่วงสามฤดูแล้วนะเอาปะอ้นหืมสลัดโลมันอร่อยไหม
สลัด อร่อย
แม่นอยู่ว่ามันกลัวมันไม่สดเหมือนอันนั้นไง เนี่ยนะเราก็บางคนก็ฝากท้องไว้กับรถลุงต้อยนะ เนี่ยดูพ่อแถนจะซื้ออะไร แต่วันนี้เรามีเมนูกับข้าวแล้วนะ โอ้เราลุ้นเราลุ้นเราลุ้นอ่ะ บีเอ็มก็มาแล้วเดี๋ยวดูพ่อซื้ออะไรเนี่ยฉันยังวักวักวักดีพอกะ ซื้อไปเหรอ โอ้ซื้อบวบ ใส่แกงปลาบ่
แล้วแต่
อืม
ใส่แกงปลาก็ใส่ใส่แกงหน่อไม้ก็ใส่
อืมเด็กก็กินแกงหน่อไม้เนาะ
นี่อาหารนะ มองจุดหวานนะ
บ่
นี่มันนำมาทับ
แต่พอเฮาเราซื้อภาษาโอ้ย พอสะแงะบ่ หรือพองน้ำ ไปซื้อภาษา ซื้อไปซื้อ <laughs> เรียวเดียวแล้วก็แม่ว่ะ
อืม
มันอร่อยไหมลูกเหมือนที่เราซื้อที่ตลาดไหม
เหมือนเพราะว่าแป้งมันติดกันหน่อย
อืม
น้ำจิ้มก็อร่อยแต่ว่าติดกันนิดนึง
อืม สลัดโล นี่อ่ะสลัดโล
ปวดหัว
<laughs> พอดีใส่แกงปลาหนึ่งลูกใส่แกงหน่อไม้หนึ่งลูก อืมเพราะว่าใส่เยอะก็ไม่อร่อย โอ้ เดี๋ยวแม่จะไปทำแกงปลาแล้วทีนี้ เมนูเราเช้านี้นะทุกคน ก็จะแกงปลานะคะ นี่ปลาสดๆนะก็เทนไปใส่เบ็ดเมื่อคืนนะทุกคน นี่เราก็จะแกงใส่หน่อไม้ดอง อันนี้ไปขอของเอ็ดเบนซ์มานะคะพอดีแม่พียังไม่ทำหน่อไม้ดองเลย เออเดี๋ยววันนี้จะไปเอาหน่อไม้มาทำหน่อไม้ดองไว้ก่อนเนาะ เอาไว้กินนะทุกคน นี่น้ำได้ที่แล้วแต่เราจะแยกนะทุกคนคือปลาเสื่อมเนี่ยเราจะใส่ทีหลัง นะส่วน ปลากดนี่เราก็จะใส่ก่อนนะทุกคนเพราะว่า เนื้อมันจะแน่นกว่าแล้วก็ นานสุกกว่า นี่ แต่น้องเสื่อมกับปลาขาวเราใส่ทีหลัง แป๊บหนึ่งก่อน นะทุกคน แกงหน่อไม้ดองใส่ปลานะสุดยอดนะ แซ่บหลายแซ่บหลาย ช่วงนี้ก็ มีหลากหลายเมนูนะอีสานบ้านเฮา จะใส่บวบลงไปนะ ดูสดๆอยู่เลยทุกคน ยังดิ้นเดือดๆอยู่เลย สดมาก แล้วก็ใส่ใบแมงลักลงไปนะทุกคนมันจะอร่อยมาก เนี่ยเราใส่พอแค่ไอ้มีสีสันเนาะถ้าเราใส่เยอะเกินไปมันก็ ไอ้นั่นนะทุกคน นี่นะทุกคน <laughs> ใส่ลงไปแล้วปลาเสื่อมนี่ปลาเสื่อมนี่มันจะสุกเร็วมาก ฝากของหวานไปวัดกับยายอุ่น นี่นะคะ สาธุสาธุเราไม่ได้ไปเราก็ฝากไปก็แล้วกัน
มือก่อน แดดนะ
ไปทั้งเรื่องวันนี้ไปสวนบ่
โยคานจะไปทั้งเรือก็มันแดดนะพอก็ข้ามนะ
อืม เอาแดดเพราะว่าแดดฝนเพราะว่าฝน
อ่ากลับมาก็ได้กล่องกระปูนอยู่หันแล้ว
อืม
กลับมาก็
นี่เมนูเช้าเราวันนี้ แกงปลาใส่หน่อไม้ดองนะทุกคนแกงไก่ใส่ปีด้วย ไปแล้วสองตายายไปสวนแล้ว <laughs> ชาวปานมาซื้อกับข้าวแล้วตอนนี้ ซื้อปิ้งนะทุกคน จ้างคนงานอีกบ่สาวปาวันนี้ซื้อข้าวเยอะแท้ เป็นไงเจ้าโซดาหึ เนี่ยอาบน้ำมันเนาะเลิกเล่นในชวน คอยอาบน้ำให้เจ้าโซดาเนี่ย
มันก็ไม่ค่อยเห็น
เออนั่นแหละ
ยังไง
จักแล้ว เดี๋ยวตอนเย็นพากันอาบน้ำให้มันก่อน อืม ทุกคน มามามากินข้าวด้วยกันนะหมูอ้วนไม่ทันวันนี้เนี่ยพอดี แกงช้า <laughs> ไปแล้วหัวปลากด ปลาเอแล้วเรากินปลาแล้วเนี่ยเราละมักกินหูนะ ยาชีเวลากินปลาเนี่ยจะขอหัวปลากับ ช่างใหญ่ตลอดนะทุกคน ส่วนหัวนะทุกคนเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะทุกคนมามามากินข้าวนำกันนะคะ